สวัสดีครับ ผม MrSteve นะครับ วันนี้ก็มากับ อี พี เดิมครับ ไอ ดี เปิดไข่ วันนี้เปิดไข่ก็มีทั้งหมด ห้า จอนะครับ ก็มี สิบสอง ชั่วโมง สี่ จอ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง หนึ่ง จอนะครับ แล้วก็จะมี ไอ ดี ลูกค้า สี่ จอ ปั้น ปั้นตัว แล้วก็นี่ของผมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตัวแรกเลยแล้วกัน ไม่ให้การเสียเวลา ไปครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันตัวแรกเลย มันไม่ใช่มิสเตอร์วีให้ โอเคได้ละตัวนี้ครับก็จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับตัวนี้นะ ลัคกี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม เลยครับ มีคูณมีอะไรนะ แล้วหมดไปแล้วมั้ง อ่ะ แล้วก็ game pass นะครับ game pass ก็ game pass ครบนะ game pass ครบนะครับ เอ้ย มีกระเป๋ากระเป๋าไม่มีอันหนึ่ง กระเป๋าไม่มี ดูตัวกันได้ตัวไหนกันบ้าง ตัวรับหมดเลย มีดีไว้ไหมโอ้ย ดีไว้ไม่ออกเลยนะ ขนาดลัคกี้ ยี่สิบกว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เลยนะ ถ้ามีเกิดคูณอีกนะ ก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลัคกี้นะ ประมาณนี้ก็ดีไว้ยังไม่แตกนะ ลัคกี้เยอะนะ ดีไว้ยังไม่แตกนะ เปิดทั้งคืน อ่ะ เราดูตัวต่อไปกัน รู้สึกวันนี้ผมเกลือมากเลยว่ะ ไม่เปิด ดีไว้ไม่แตกให้ลูกค้าเลยเหรอ รู้สึกความเค็มถามหาเลยทุกคน ดีไว้มันจะไม่แตกใช่ไหมเนี่ย รู้สึกตึงหงิดตึงหงิด ขนาดยี่สิบสามกว่าดีมันยังไม่แตกเลยอ่ะ อันนี้ก็เปิดด่านรองสุดท้ายนะครับ เอาเก็บเอาพาติด อันนี้เปิดด่านรองสุดท้ายนะ เราไปดูกันเขาได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ เอ่อ รองสุดท้าย ตัวรับสองตัว เอ้ย รับชิ้นนี้ตัวหนึ่งเป็นเหมือนพาร์ทเลย ดีไว้ก็ไม่แตกตามเคยนะ ลัคกี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แต่ลัคกี้ก่อน ลัคกี้ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ ก็ตัวรับก็ยังไม่แตกนะ โอ้โห วันนี้แตกยากมาก ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ลัคกี้ก็ยังไม่แตกนะ โอ้โห แตกยากมาก ลัคกี้ ดูรหัสต่อไปกัน อันนี้คือบัตรวันโนะนะครับ โอเคนะนี้ด่านวันโนะ lucky อยู่ที่ประมาณสิบสามนะ รหัสนี้นะครับ lucky อยู่ที่สิบสามนะครับ มีคูณมีอะไรด้วยนะสิบสามมาดูตัวกัน มีดีไวไหมก็ตัวรับออกมาห้าตัวนะครับ โหนี่ก็ไม่ออกโหดีไวไม่ออกเลยทุกคน เอาละพี่ชักตังหงิดตังหงิดแล้วทุกคน เอาละเอาละตังหงิดตังหงิดแล้วดีไวไม่ออกเลยเหรอ อ่าต่อไปกัน วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่เปิด อี พี มาเป็นวันแรกที่ดีไวไม่แตกใช่ไหม มีรหัสไหนช่วยพี่ได้มั้งเนี่ยแตกสักตัวยังดี มันจะไม่แตกให้พี่เลยเหรอดีไว้อะ โอเครหัสนี้ก็เปิดด่านท้ายครับ lucky อยู่ที่ประมาณสิบสองนะ รหัสนี้ครับ lucky อยู่ที่สิบสองนะครับ เอ่อได้ตัวอะไรบ้าง โอ้ย mythic เพียบเลยนะ โอ้โหไม่ได้ตัวรับเลยนะตัวรหัสนี้เกลือเกิน ได้เป็น mythic เพียบเลยนะแล้ว mythic shiny ตัวหนึ่งนะครับตัวรับไม่แตกเลยเหรอ ป๊าดทุ วันนี้วันอะไรไปพี่เกลือจังวะ ถูกตัวรับไม่แตกให้น้องเขาเลยเหรอ โห แล้วมี mythic shiny ตัวหนึ่ง โอ้โหสุดตัวรับไม่แตกเลยรหัสนี้โอ้โหเกลือเกิน น้องมีหินมีอะไรไหมเอามีอยู่ โอ้พี่เกลือเกินว่ะวันนี้เกลือจัดเลย รหัสสุดท้ายแล้วอันนี้รหัสลูกค้าประจำ เอาละน้อง เอ็ม อาร์ คนเดิมนะครับน้องไอซ์ใช่ไหมรหัสนี้ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่น้องไอซ์ธีรธีรพัฒน์ใช่ไหม โอเค ดูกันรหัสสุดท้าย เราจะเกลือไหม รหัสสุดท้ายมาดูกัน อันนี้สุ่มด่านอ่ารหัสนี้สุ่มด่านอีเวนต์นะครับ เอ้ยโอ้โหได้พับดีมาตัวหนึ่งแต่ก็คงไม่ได้ใช้หรอก มีไหมโอ้โหไม่แตกเลยดีไว้วันนี้โหเกลือจริงน้อง ลัคกี้เท่าไหร่ ลัคกี้สิบหกอะลัคกี้สิบหกยังไม่แตกเลย เกลือมาก เอาแต่รับมาดีไว้ไม่แตกเลยอะรหัสนี้พี่ไม่เคยสุ่มรหัสนี้พี่ไม่เคยสุ่มดีไว้ให้น้องได้เลยนะรหัสเนี้ย ที่ไม่เคยสุ่มดีไว้ให้น้องเขาได้เลยอะ โอ้โห เกลือจัดเลย วันเกลือๆของ MrSteve แล้วพี่คนทำหน้าปกไงดีวะเปิดทุกจอทำหน้าปกแล้วกัน ไปรวมกันด่านสุดท้าย วันเกลือๆของ MrSteve เลย ทำหน้าปกก่อนขอแคปภาพทำหน้าปกก่อนนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมแคปภาพแคปอะไรหน้าปกเนาะ ก็ ขอจบคลิปเท่านี้วันนี้มันเกลือจริงไม่ไหวทุกคนเกลือมากก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ